นี่ครับภาพที่เห็นคือค่างแว่นนะฮะ <coughs> อันนี้ก็จะมีลูกด้วยนะครับ นี่ฮะ มากันหลายตัวนะครับ ตัวนี้จะเป็นค่างแว่นที่อยู่ที่เขาบางเบิดนะฮะมีประมาณ30ตัวได้นะฮะ เดี๋ยวนะครับ นี่ อ๋อนี่ครับตัวหนึ่งหางยาวๆสีขาวนะฮะหางก็จะขาวนะครับ นี่ครับเดินไปแล้วครับ แล้วก็ตรงนั้นจะมี ลูกด้วยนะฮะตัวหนึ่งเห็นนะนี่ครับ หางสีขาวนะฮะมีลูกด้วยนะฮะ โอ้หลายตัวครับเมื่อกี้มากิน มะขามนะฮะมะขามกำลังสุกนะฮะ ก็เวลาช่วงเย็นนะฮะอาจจะ เข้ารังกันนะครับ ดูครับกระโดดมันใหญ่เลยฮะ นี่ครับ นี่อ่ะ อ๋อผึ้
อืม
งหลวงเดี๋ยวถ่ายนี่กัน
ค้างคาว เออน้องค้างคาวบอกว่าเอเลย
ถ้าบางคนไม่สังเกตก็จะไม่เห็นเขานะฮะแต่ว่าถ้าสังเกตจะเห็นนะครับสำหรับค่างแว่นนะฮะตัวเล็กนี้ครับ พอดีใช้เลนส์ซูมก็สั่นนิดหน่อยนะฮะ นี่ครับนี่ครับไปแล้วครับ หลายตัวนะฮะ ได้ยินเสียงไหมฮะ ตัวนี้เขาก็จะ เป็นพันธุ์ดั้งเดิมนะที่อยู่ที่นี่นะฮะคือ ก็บางครั้งก็มีคนล่ามาบ้างนะครับเป็นคนไทยอีสานนะครับคือจะเอาค่างไปทานกันนะฮะ สำหรับคนไทยก็ไม่นิยมทานเท่าไหร่ครับแต่ว่าก็มีบางกลุ่มที่ยังทานค่างแว่นอยู่นะฮะแต่ว่าถ้าเป็นทางพม่าทางอะไรนี่เขาจะทานกันนะครับค่างแว่นเขาถือว่าเป็นยาอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าที่นี่เขาก็ชาวบ้านจะอนุรักษ์ไว้นะครับเพราะว่า ถ้าเกิดเห็นใครมาเที่ยวแล้วนั่งมองๆค่างแว่นก็จะ กันไว้แล้วก็ไล่ออกไปนะฮะสำหรับคนที่จะมาล่าค่างแว่นนะฮะ ที่นี่ก็เท่าที่ถามชาวบ้านนะครับแล้วก็ผมก็ทราบมาว่ามีประมาณสัก30ตัวได้นะครับสำหรับค่างแว่นนะฮะ ก็เป็นพันธุ์ดั้งเดิมที่อยู่มานมนานแล้วนะฮะแล้วก็ขยายพันธุ์กันเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ค่างแว่นตอนที่มันเป็นลูกตัวเล็กนะจะเป็นตัวสีแดงน่ารักนะครับ ก็จะแนะนำนักท่องเที่ยวมาชมกันนะฮะ นี่ครับ ไหนค้างคาว
นู่นน่ะในถ้ำนู่นน่ะ
อ๋อ
ก็เอง
ที่นี่ก็จะมีถ้ำนะฮะก็จะมีค้างคาวมีผึ้งนะฮะนู่นครับเดี๋ยวให้ดูนะครับผึ้ง นี่ครับรังผึ้งนะฮะ รังผึ้งเขาเรียกว่าผึ้งหลวงนะฮะผึ้ง หน้าผานะฮะ นี่ครับ แหมเลนไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ฮะโฟกัส นี่ครับ เป็นรังผึ้งนะฮะ ซึ่งอยู่ตามหน้าผานะครับ
มองข้างขวา ห้อยอยู่เลย
อ๋อไหน แล้วก็จะมีถ้ำค้างคาวนะที่นี่ครับ ค้างคาวเยอะนะฮะ จะเป็นแบบ สีดำๆนะเป็นค้างคาวนะฮะ เขาก็จะบินมาเกาะกันนะครับ เนี่ยถ้ำจะเป็นหน้าผาแบบนี้ฮะ
จะไม่ตัวหายนะ คนตื่นนะ
โอเคนะครับSunitJoนะครับ ค่างแว่นบางเบิดครับ